ยกมาได้บ่เธอ
เฉพาะผู้หญิงครับเฉพาะผู้หญิง เฉพาะผู้หญิงก่อนครับเฉพาะ
เอา ฟังเด้อเฉพาะไม่ยิงกูเป็นผู้ชายสู่ไทยเข้าไป
ไอ้
เฉพาะผู้หญิงครับเฉพาะผู้หญิง
เมื่อกี้ มันจะเอาโต๊ะมาวางของขวัญ
โอ้ย
วางหน้าเวที
กำลังหากระโปรงอยู่
มันมีเยอะอยู่ตรงโน้น
ฟังเด้อ
ใส่กระโปรง
ตั้ม
ถามมาให้เองอยู่ได้ละกระโปรงล่ะ
เป็นหยังเขาจังบ่ง่วงกับมันยิงซ่าแต่จักเป็นหยังซ่ายุ่มยับมาเชื่อ
ได้โอเค
โอ้ยกอันน่ะ
โปรงเขาแล้วมาให้
ผู้หญิงครับ ผู้หญิงครับผู้หญิงหันหน้าไปทางนี้ครับ หันหน้าไปทางนี้ครับ หันหน้าไว้เอียงครับเอียงครับ ผู้ชายหันหน้าไปทางนี้ครับหันหน้าไปทางนี้ครับ
โอ้ย ฟังเด้อ ไปให้บอกแล้วมิตรผู้ตก แรกกูเลยบอกไปถ่าย น้อยน้อยปิดไฟหน่อยน้อย ฮะ เราจะไปที่ไหนดี ไปชี้ ดีไหม
โอ้ยเลือกประธานอ่อนอวยมากเลยนะคะ เฮ้ยเบอร์ เลือกประธานรุ่นกับเลือกประธานรุ่น โอ้ยเบอร์1เป็นใครเบอร์2เป็นใคร เบอร์3เป็นใครโอ้ย เด็กๆมาเจอกันนะคะ เด็กมัธยมมาเจอกัน <laughs> อ๋อนี่สุดหล่อ เบอร์อะไรคะเบอร์อะไร
ผู้หญิงครับผู้หญิงหันหน้าไปทางนี้ครับ หันหน้าไปทางนี้ครับ หันหน้าไว้เอียงครับเอียงครับ ผู้ชายหันหน้าไปทางนี้ครับหันหน้าไปทางนี้ครับ
โอ้ย ฟังเด้อ ไปให้บอกแล้วมิตรผู้ตก แรกกูเลยบอกไปถ่าย น้อยน้อยปิดไฟหน่อยน้อย ฮะ เราจะไปที่ไหนดี ไปชี้ ดีไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาที่ชื่นรักรีสอร์ทนะคะที่อำเภอวานรนิวาสวันนี้เรามีงานรุ่นของรุ่น01ของมัธยมวานรนิวาสโอเคนะวันนี้เรากำลังรอเพื่อนๆอยู่ ตอนนี้เพื่อนกำลังทยอยมา อันนี้เป็นสถานที่นั่งพักผ่อนหย่อนกายของรีสอร์ทนะครับท่านจะเห็นบรรยากาศที่ร่มรื่น สดชื่น มีสระน้ำมีปลานะครับ มีปลาข้างล่าง แล้วก็มีที่นั่ง แบบ แบบชื่นใจนะครับแบบอารมณ์ปล่อยอารมณ์ไปแบบสบายๆ ตอนนี้เราก็กำลังรอเพื่อนๆอยู่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากมาร่วมกับเราก็เชิญนะครับ
เพื่อนๆมาล็อตหนึ่งแล้ว
ตอนนี้ที่ชื่นรักรีสอร์ทวานรนิวาสนะครับ โอเค bye bye เดี๋ยวไปที่อื่นนะครับ bye bye
ไปไหนไปที่อื่นไปนี่แหละไม่ไปไหนหรอกอยู่ที่นี่แหละ
เออกับผู้แลอวยไปทางเวที
<laughs> ขอบคุณค่ะอาจารย์เล็กซี่ ขอบคุณนะคะ
ไหวจับ
ตอนนี้ก็เวทีกำลังจัดตั้งกันนะคะแล้วก็โต๊ะกำลังจัด
ว่า ฉันขึ้นเวทีเครื่องมือจะก็ได้อยู่ได้ 500เธอ
เพื่อนๆก็มารอบหนึ่งแล้วเพื่อน
ว่าได้เห็นอย่างสมมตินะไปอยู่ทั้งคุณนะ
หากินน้ำ
เพื่อนมารอบนึงแล้วกินข้าวกลางเว้นแล้วเมื่อแต่งตัว
อบตจัดงานวันเด็กกับผู้ใหญ่
ไม้บานดอกไม้บานดอกไม้บานยามเช้า ดอกไม้บานดอกไม้บาน
ไม่ได้จับโปงนะดอกไม้บานไม่ได้จับโปง
เข้ามาละแม่
สวัสดีค่ะเพื่อนๆตอนนี้เพื่อนๆก็เพิ่งกลับมาจากวัดไปทำบุญกันมานะคะแล้วตอนนี้ก็ มาทานข้าวกลางวันกัน ในบรรยากาศที่ชื่อรักรีสอร์ทเพื่อนๆรุ่นมัธยมวานรนิวาส อ่ะเฮ้ย สองสั้นก็กันวะ <laughs> มีอยู่สองคนใส่แมสสองชั้นเลย <laughs> ถ่ายคลิปเก็บไว้ค่ะ
เพราะว่าเขาเก็บภาพนะ เขาเก็บอัลบั้ม
ตอนนี้ก็ กับข้าวอร่อยอร่อยนะคะ โอ้ยซุปอย่างให้ซุปเห็ดบ่เฮ้ย
ซุป
ไอติมนั่งเก้าอี้สูงไอติมนั่งเก้าอี้สูง
มีซุปเห็ดมีแกงหวายโอ้ยขออนุญาตถ่ายคลิปเด้อค่ะ
เออนั่งแบบนั้นนั่งอีก
อันนี้ถ่ายคลิปนะคะถ่ายคลิปค่ะ
มันยังสามแคชเชียร์
ถ่ายวิดีโอ โอ้มีสมผักเสียนน้ำโอ้ยเนาะเป็นตะแซ่บไรเฮาผัดกินก๋วยเตี๋ยวซ้ำเสียดายเด้ อ๋อจ้ะจ้ะ พวกเรารวมกันอายุเท่าไหร่รวมแล้วสาม
ไป คูณต้องคูณก่อนค่ะ มาจำนวนเท่าไหร่ ต้องใช้เครื่องคิดเลข
ใช้เครื่องคิดเลข ให้ดูบรรยากาศข้างใน ทานข้าวกันเล็กน้อยนะคะ เออเปิดออกก็ดีนะเพื่อนเนาะมันทางอันนั้นแอร์เขาถือตัดอันนั้นไป
ไม่อยาก
ถูกขโมยเอคอมพิวเตอร์
บ่ ไม่เป็นไร
ค่ะ ใส่ไม่ทัน ไม่เป็นไรเนาะอากาศมันสบายสบายอยู่ใช่ไหมคะ โอเค ถ่ายคลิปถ่ายคลิป เดี๋ยวไอ้นั้นจะมา เวทีมาบ่ายโมง
กิน เดี๋ยวจะให้เพื่อน